30 seconds left. Lights out.
เซฟอ่ะ
อุ้ย
Oh my god.
โอ้ my
ปิดปืนบอกว่า
น้องปอม
The fuck The fuck
Clutch.
บอกใครนะเมื่อกี้จะบอกใครนะรู้ว่าแค่นี้
Dude.
Okay, which gun to pick this time?
เปิดไปโดดตึกตายปล่อยกู ปล่อยกู อย่า
มันปิด
ล้างจาน
เฮ้ยใครวะใครเล่นวะ
Enemy kill.
แตกเลย
จะบอกใครจะบอกใคร
แฟด
You will not kill my ally.
อยู่ลองตัวนี้อยู่ลอง
วางกาลาดอ่ะ
กูแหลก ไอ้โดนไอ้น้อง
ล่อล่อ
ลองสอง
เหี้ย ต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายป่าวะ เฮ้ยนี่อ๋อ
ได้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 ฆ่าเพื่อนสวย
เฮ้ย
ฆ่าเพื่อนมันเอง
I'll pick them apart.
ใช่เหรอ
เศษเดินลงมาแบบล้มปับต่อหน้าผมเลย
สองตัวสองตัว
ไอ้เหี้ยปลาว่าวไอ้ยลบไอ้
มีโซฟาด้วยนะ ข้างบนเหรอ
เฮ้ยเห็นปะ
One enemy remaining.
ดีนะมัน
ไม่โดนได้ไงวะ
ถ้าโดนทีเดียวตายเลย
ใช่เลือดกูเหลือน้อยมันเป็นเหลือเลขเดียวอะกูเห็นอยู่
มันคลิกขวาไงแล้วแบบมึง มุก มันเลยคลิกไม่แม่น
Reloading.
ไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยหลังใช่ เซฟนะ
เฮ้ยนี่มันเล่นชู้อ่ะเอ้ยเล่นเชิง
What the
เล่นเชิงเล่นเชิง
Together, we will bury them under their
เล่นชูอ่ะ เพอเจอไอ้สัสเซฟ NTR แล้วหลอน เสพมังงะเยอะ
เกลียดเสียงไอ้มังกรแม่งยิงโง่ อุ้ย
Reloading.
สามคนหลัง นิกเจ็ตใครก็ไม่รู้
โอ้ไม่ตายวะ
ก็ เลือดมันเด้ง ซ้ายสองอะ
Last player standing. One enemy remaining.
โดนได้ยังไง
เฮ้ย
โดนได้ไงวะ
ไอ้เนี่ยโดนไอ้เนี่ยโดนได้ไงอะ
เอออันแรก
โดนได้ไง
ที่จริงไอหนึ่งอาจจะเปิดก็ได้ ใครจะไปรู้
เป้ามันก็เหมือนเดิมอะมันก็ลงตรงจุดตรงกลางเหมือนเดิมแต่แค่ไอ้เมื่อกี้ตัวเป้ามันห่างมากเลยนะเว้ย
จริง
เจนั่นเจอย่างเศร้าอ่ะจริงๆเมื่อกี้
หนึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นคนเล็งว่าโปรแกรมเป็นคนเล็ง
มีไอ A short อะ เก็บ op เก็บ op
เบียร์เบียร์
เดี๋ยวแฟดเบรก
เพื่อนเพื่อนเพื่อนคิวจอยลง
โยกอีกแล้ว
เดี๋ยวก็รู้ อยู่
ตัวมีแฟดปะ
มีสาม
เออ
I am the hunter! It is over.
เปิดแชทได้แล้วปึ๊บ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 
แบ็คแวนแล้ว ไม่ต้องคิดเยอะ
มีซ้ายมีซ้าย
Poison's gone. Blocking sight. You will not kill my ally. I planted here. My
ในรูนะแล้วก็
มาร์เก็ตเหรอเอ้ยการ์เด้นเหรอ
การ์เด้น การ์เด้นน่าจะสามตัวได้สองตัว
Enemy
เรากำลังใจฟัง
One enemy remaining.
โยโรมันอยู่บ้านเปล่า ไปอยู่น่าอยู่บ้านนะพี่ไปดู
กูไปเช็ค
เดี๋ยวเพื่อนมันจะแยกแล้ว
มี
Try harder.
Attackers win.
I'm bored. Let's go. Hawk out.
พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย เฮ้ยพี่ดิ อะไรเขา
ก็มันพิมพ์มาหากูก่อน
เรเวอรี่
ฝั่งมันเดือดเกิน
โหโกล้วน
เฮ้ยรู้ได้ไง
ทุกกองมันแบบโกทั้งแผงคือไม่ทั้งชีวิตมึงไม่เคยตกมา silver เลย
โอ้ย ไวเปอร์
ไม่มีไม่แปดเปื้อน silver หนึ่งจุด
เกิดเปล่า
กูสะอึกป๊อปคอร์นเลยไอ้เหี้ย
ป๊อปคอร์นอะไรป๊อปคอร์นตาเป็ดน่ะเหรอ
ป๊อปคอร์นเมเจอร์
อันนี้เรียกสำลักป่ะเพื่อน
ตาเป็ด
อันนี้เรียกสำลักแล้วล่ะไอ้
เป็ดโตโต้ด้วย
กูจำชื่อไม่ได้
เรียกแล้วเสียว่าเขาตาเป็ด
อ๋อฟอลโล่เหรอกูเพิ่งรู้ว่ามันคืออะไร
กูเพิ่งรู้
มี
มีนะ ไม่หา
ตาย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  ไม่
โอ้โหโคตรเยอะ
ไปผมเดินไปปกติ ไม่รอไอ้เท่ทะลุมิติ
มีลองหาคนเหลือ50
That's done. My careful now.
มีอีกนะมีอีกนะสองคน
กูตาบอดไอ้ปอยไปเนี่ย
ไม่เกี่ยวบวกปะเนี่ย
เฮ้ยมีเอลโบเข้าไปแล้ว
Come on, let's go.
One enemy remaining.
เอลโบเพื่อ
โอ้78เป็ก
มันอ้อมว่ะมันอ้อม
อ้อมอ้อม อ้อม
มันไปเอไอซอฟรอรับมัน
ซอฟไหวชิวไอซอฟไหวชิว เปิดไฟ
ของกูเปิดทำไมตรงนี้วะ
เปิดทำไมวะ อุ้ย
ดูฟ้าไหนบิม
โอ้
อ้าว
my god
มาไปเลย
Who else is having a great time?
ไม่ทำ
Just me.
กูยัดใส่ตัว
ช้าไปว่ะกว่ามันจะโชว์เนี่ย
I'm
กูยัดใส่ตัวไอ้แซกไว้
ดีละแม่งขอ ลายสวยด้วย
โคตรแสบตากูเลยไม่ใช่อะ
จะกินอะไรวะ
ไอ้ทะเลอันดามันนะ
skin นิโม่
โอ้
ทะเลอันดามัน
โคตรสิ้นคิด skin อ่ะ
อุ้ย
ครับ
หมิ่น
บูลลี่ skin
คือออฟได้ตอนตาย
I need a drop. Cheers.
นี่เมื่อกี้มันเดินยิงว่ะคุณพระ
เมื่อกี้พีขอปืนน่าเอาดามันยัดตัว
มึงจะเล่นตัวเองเมื่อไหร่แต่
Here.
กอดอกด้วยตอนพูดอ่ะ
เก็บอันตีไว้คาตาหน้าจบแล้วเพื่อนกู
ทำไมกันเนาะทำอะไรกัน
ตอนนั้นยังยิงไม่โดนเลยเพื่อนกู
ยิงรถยิงแล้วยังยิงไม่โดน
เปลี่ยน
เพื่อนกูไม่เน้นรถเพื่อนกูเน้นคน
ปุ้งปุ้งปุ้ง
มี
ไปว่ะ
เออเน้นคนเน้น
ไปแล้วครับ ไปเก็บปืนด้วยไอ้เหี้ย
มันเอาสติงเจอร์ไป
เห็นไหมช่วยแซกกูช่วยเอ็ง
โอ้โหเหี้ย
โอ้ my god
Standing. Spike down A.
My ult's ready.
ยิงไม่โดน
เอาสไลด์มาล้างตากูที
พวกมึง
Buy stuff, ka-ching, skrrr,
มันทั้งแฟดตัวเองแล้วอะ
มันโดนทั้งแฟดตัวเองโดนทั้งแฟดเอง
ตายยากชิบหาย
my god
เอเอดีกว่า
มันยิงไม่โดนจริงแบบไอ้เหี้ยมันกระโดดบนตัวผม
หลอกคาเฟ่ชิบหาย
กว่า5 ดาวเยอะอักนั้นไม่ให้เยอะ ไม่ผ่านไอ้สัตว์ก็เต็ม
Viper, can I have your ghost?
เฮ้ยอย่าอย่า
สิ่งที่
อย่าอย่า
Can I have your ghost?
อย่าอย่ามันจะขอโค้ด
What do you need?
อย่าอย่า
ผมให้
กู
Thank you.
กูตัดสินใจเปิดไมค์เป็นครั้งแรกอะคำแรกที่กูได้ยินอะ Can I have your ghost?
งงงงไม่ว่าไอ้หนึ่งไปจ้องหน้ากูทำไมกูก็จะพักแล้วกูคิดไม่ออก
เสียงโคตรอาบี Can I have your ghost?
Spike planted. My ultimate is ready.
มันอยู่ซีทีอ่ะ
ขอไอ้แซกเฝ้ากูแป๊บนึงเดินติ มืดเลย
ต้องหลัง
CT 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 มี
ไม่ได้
ไอ้เซ็กกูบอกให้เฝ้ากูแป๊บนึง
One enemy remaining.
KO เรียบร้อย KO 16จิ้มจิ้มแล้วเดียวตาย
บ้านอยู่บ้านอยู่
นึกว่าหลบกูแป๊บนึงจะอันติ
กูขยับคอเสื้อกลับมาปุ๊บแม่งยืนอยู่ข้างหน้ากูแบบ
Back soon.
อันติเข้านะจ๊ะ
ติดให้ด้วยเนี่ย
Initiated.
ซ้าย
ด้านในไม่มี
ไม่มี
ข้างในไม่มี
ไม่ทันขาดคำ
กูไม่เห็น
ขบวนขบวนขบวน
Planted. My ult is ready.
กูไม่เห็นไอ้ด้านน่ะไอ้ที่มึงบอกอะตัวไหนวะตัวแรกที่เจอ
Match point.
Let's end this.
หนึ่งปวดหัวเลยเนี่ยปวดหัวว่ะ
เอาละเอาของกูแล้ว
ไอ้ Vandal Vandal ใครเอา Vandal กูจะใช้ Phantom
เอามาโยนมาโยนมา
มันคงตันนะ
ขอมาขอมาขอมา
Need equipment. Thanks.
ให้เราเล่นเป็นเพื่อน
อ๋อมันอยากซื้อไอ้ปอนมันอยากผ่านกัน
เอาผมมี ulti ให้ออฟถือไว้เนี่ยมันก็แปลกๆปะ
เห็นมึงถือเห็นมึงซื้อ Spectre ด้วย ซื้อทั้ง Phantom ด้วย
ไม่ผมขายซื้อ
โดนไปแค่20เอง
ขายซื้อ Phantom
แล้วมันเข้า
เข้าห้องโดด
ไปเอนะ
ท่อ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 
ไอ้วาร์ปวาร์ป
กูยกเลิกวาไปแล้ว
เอาผมอยู่ไหนอะผมอะเฮียโต
บนข้างบน
อะไร
มันมีเป็นล้านไอ้เฮีย
ล็อกล็อก
รับทราบรับทราบรับทราบเข้ามาแล้วนะเจ็ดเข้าแล้ว
ข้างบนแตกข้างบนแตกไปเตือนแล้วลุมปะไปเตือนแล้วลุมปะ
ไม่มีไม่มี
วางแล้ว
ระวังมุมนี้
Planted.
ตาย
บน
ข้างบนเดี๋ยวกูเคลียร์ให้
บนบน โอ้ย
ไปเคลียร์บนหน่อยไปเคลียร์บนมีเวลามีเวลา
ใต้ตีนตรงนี้คนหนึ่ง
Get out of my way.
อุ้ยโอ้โหแล้วไอ้ปอ
One enemy remaining. Last player
117อยู่หลังนี้สวย
สวย
ผมถามจริงทำไมคุณต้องมาเก็บปืนที่ผมแอบซ่อนไว้ด้วยวะ
กูเปิดแชทเลยเปิดแชทเลย
ไอ้ปอยเดินไปไอ้ปอยตายไอ้ ulti ไอ้ปอยหายกูตายตาย
GG comeback
Comeback easy
ไนฟ์มอลว่ะเออมันใครวะไอ้ปอยหรือไอพีวะที่มันจะมีดอ่ะ
แม่งจะมีดกู
สมน้ำหน้า
ระบบมีดเกมนี้มันโง่
เจอแพลทินัมไอสัตว์แล้วเราพลิกด้วยนะ จากเท่าไหร่นะหลักหน่วยว่า
หลักหน่วย
จาก 08อ่ะ08หรือ09เลยแหละ
12จำได้ 12
ไม่เรา มันดันได้ตาเดียวแต่จำไม่ได้ตานั้น
พอเรากันเรากันเทพจัด
เพื่อนเราแพ้10-0ตอนแรกอะ
ใช่
ปกติเรากันไม่ค่อยอยู่เลยเว้ยทำไมครั้งนี้เรา
ไม่กูเล่นเสก
เราตีไม่ค่อยแตกเลยนะ
เข้าไปแล้วก็
พาคินไปเล่นเศษได้แหละมันบุกได้ไม่เต็มที่อะ
กันช้าไอ้เหี้ย
ทำไมมึงต้องขโมย Phantom กูด้วยกูสาบาน
ไปละเจอกัน
ฟอยยังแค้นใจเรื่อง Phantom
บ๊ายบาย
ปืนกูอยู่ไหนวะกูก็เดินหาทั่วเลยจนกูซูมองเมยตัวกูขอก็ได้เพื่อนตังกูก็เยอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูก็มี Phantom อยู่เลยแต่แบบอ้าวกูนึกว่ามึงทิ้งไว้กูก็นึกว่าแบบอ้าว skin อ๋อโอเค
กูมี ulti กูจะใช้ใน ulti กู
ไอ้ปอยมันก็อธิบายให้กูฟังอยู่รอบหนึ่งเลยเยอะ
กูไม่ได้ยินโอเค
อยากได้ skin ทำไมไม่ขอกันดีๆไอ้เหี้ย
ขโมยวะ
ผมพร้อมจะโยนให้
มึงเข้าใจมึงสภาพกูแบบกูอยู่ใช้เอกับไอ้ปอยฮะกูเห็นปืนไอ้ปอยดอกไม้กูก็นึกว่าแบบ
แต่วางซ่อนไว้ว่าผมมี ulti
โอเค
แต่ผมไม่ได้ใช้เลยเว้ย
กูตาหวานอ่ะกูตาหวานเห็น skin แล้วตาหวานอ่ะ